อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับ Black Virus New Tank นะครับ และนี่คือเกม Call of Duty Ghost Mission ที่ เจ็ด เอ้ย ถุย Mission ที่ เก้า แล้วนะฮะ แล้วเราก็เป็นโลแกนวอลเกอร์วอลเกอร์ไม่ใช่วอลเกอร์เช่นเดิมนะฮะ แล้วเราก็อยู่กับหน่วย Ghost กับผู้ทรยศหน่วย Ghost นะครับ ก็คือเจ้า Rorke นั่นเอง อือหือ มีใครบ้างเนี่ย คีแกน มาลิก เฮช แล้วก็อิริไออีไลเอสนะอ๋อดัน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  ดันไอ้เหี้ยนี่ออกไปข้างนอก เอ้ยดัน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 หืมหนัก เอ้ย ตัวแม่งหนักไอ้เหี้ยหนัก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 มึงแดกอะไรมาเนี่ยไอ้ล็อกกินหินมาแล้วไง โอ้โห หนักโว้ย เอ้ย เอ้ย พลามอยู่ได้ก็ต่อยแม่ม โอ้ยดอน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  อือหือ ฮ่าฮ่ามันจบแล้วล็อก
You haven't beaten me, Elias.
เราจับมันได้แล้ว
You just made my job a hell of a lot easier.
ฮ่าฮ่าฮ่า เขาทำงานในนรกยังง่ายกว่าเอ้าไอ้เหี้ยนี่พูด ถอยถอยออกมา ยิงเข้าไปยิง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  reload อุ้ยกำลัง reload เลยเฮ้ย เย้ยเกาะ โอ้โห หลุดไปทั้งยวง กลุ่ม Federation นะฮะมาช่วยล็อก
If you make it out of this, kid, come find me. There's always room for one more.
เย้ยไปแล้ว เว้ยเอากูไปด้วยแม่งทิ้งกูเฉยเลย วู้ โว้วเหี้ยอะไร เหี้ยจะโดนหน้าอยู่แล้ว โอ้พูดไม่ทันขาดคำเต็มเต็มหน้าเลย ไอ้ซาด โอ้ย โว้วโว้วต้นไม้อือหือ โอ้โหเต็มเต็มฮะ ห้อยฮะ ห้อยเป็นทาซานเลย เอาไงเนี่ย เฮ้ย โอเคตัดเชือกนะฮะ อือ อุก โอ้ย จุก <laughs> ทุกคนรายงานหน่อย ฉันผมเฮดผมอยู่กับเมอริกดีคีแกนอยู่กับฉัน แล้วกูอยู่กับใคร กูอยู่กับนอน และพืชพันธุ์ ป่าดงพงไพร โลแกนเป็นไงบ้างผมเป็นเขา อ๋อ อ๋อเจอศัตรูนะฮะ โอ้ย โลแกนถ้านายได้ยินฉันนะ หาทางอะไรวะแคสไซต์อ่ะ เราจะไปเจอกันที่นั่นโอเค อือหือ อือหืออือหือ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง ตายก็ตายดิวะ เออ ดื้อจริง เฮ้ย โอเคปืนนี้แหละ ปืนอะไรไม่รู้เอาไว้ใช้ก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้หลักๆเราต้องใช้ปืนพกก่อนนะเพราะมันมีเรดาร์ <coughs> โอเคค่อยๆไปนะอย่ารีบร้อนเย้ยติดต้นไม้ โอเคนะ ปลอดโปร่งนะทาง ไม่ปลอดละ ไม่ปลอดภัยละ เอาละเราค่อยๆคลานไปนะ อย่าเดินเอ้ยเอออย่าเดินเดินแล้วเดี๋ยวมันเห็น กูอยู่ใต้ต้นไม้มึงไม่เห็นกูหรอก เย้แต่ชอบมีดของโลแกนอะ มีซื้อที่ไหนเนี่ย เอาโดนติดอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห แม่งเดินหาอยู่ โอ้โหโอ้โหมาทางนี้ด้วย ไอ้เฟดมอน เฮ้ยคานไปฮะ โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น อ๋อท่อนไม้นี่เอง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย จะไปก็ไปดิมายืนหาป้ามึงอะ เดินไปละเดินไปละ เดินมาอีก ช่วยยังไงเนี่ยฮะเดินไปเดินมาอยู่ได้ ค่อยๆคลานไปอึ๊บกระดึบ ค่อยๆไปทีละกระดึบนะฮะ โอ้โห กูคิดยังไงมาตรงนี้เนี่ย โอเคนะฮะ ซากเครื่องบินของเรา โอเคปลอดภัย อู้เหี้ย เอาสกูลุ้นเลย ปึ๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โหโห ตอนนี้กูต้องหาที่ stay safe ของกูแล้วเนี่ย มามันเดินมาทางนี้ฮะ ถ้ามึงเข้ามากูจะยิงมึง ไม่ได้เว้ยแม่งมีตัวหลังมาด้วย เด็ดไปเลยแล้วกัน มาดิ เข้ามาดิ อือหือ ช้าก็ช้าแล้วชัวร์ดีกว่า ไป รัวๆแล้วตายนะฮะ ไปรัวๆแล้ว เลื้อยเลยนี่ ตายแบบเลื้อยๆนะฮะโอเคมันเดินไปละ เหี้ย เอาสลุ้นเลย คอยดูเรดาร์ไว้นะฮะ มาทางนี้มาทางนี้ โอเคเรียบร้อย มีใครเดินมานะ เฮียทะลึ่งเดินมานี่เฮียเลยนะ โอ้โหเฮียทางไหนกูก็ไม่รู้แล้วเนี่ย โอ้ ไอสัตว์เจอท่อนไม้อีกอุ้ย แค่นี้กูก็ลำบากใจแย่อยู่แล้วอือหือ โอ้ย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  เฮียล้นเว้ย นี่ ถือสักใกล้เลย ไปเร็วก็ไม่ได้ สองตัวเหรอเก็บได้เลยเนี่ย โอเคหมด โอ้ อืม ฉันเก็บดีไหมเนี่ย อืม เรียบร้อย ดูเรดาร์โอเค เดินได้ อู้เหี้ย เอากูซะเหนื่อยเลย เฮ้อมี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 พวกมันอยู่ในเรดาร์นะฮะ เยอะซะด้วยดิ ไปทางนี้ โอ้โห ปุ๊บ อุ้ย โอ้ โอ้ยเยอะเหลือเกินพวกนี้ ถอยกันหลบกันหลบหลบหลบ มันเดินมาตรงนี้เราจะยิงหัวมันนะฮะ โอเค moving target ยิงหัวเลย ใครเห็นไหมไม่มี ไปต่อละจ้า มันมองไม่เห็นนะมันน่าจะเป็นอยู่สูงกว่า บทจะเยอะก็เยอะเกิน ปึ๊บ เลยมาตัวเดียวแม่งมาเป็นกระจุกเลยเหี้ย ไอ้ตัวนั้นไปละไอ้ตัวข้างหน้านี่ดิ มองไม่เห็นเป้าหมายด้วยเอละ ปล่อยผ่านฮะ แต่ถ้ามันเห็นเราผมจะยิง โอเค ปล่อยผ่าน อู้ ยังไม่ปลอดภัยนะฮะตอนนี้ ไม่อยากเสี่ยงลุกขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวโดนยิง โอ้โหมาตรงนี้อีก ไอ้เฟ่แม่งวะ มากันเยอะเหลือเกินเว้ยเฮ้ย โอเค เปลี่ยนปืนดีกว่า ปืนนี้ ไปละอันนี้ปล่อยมันไปนะฮะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย ไปข้างหน้าต่อฮะ โอเคตรงนี้นะ เด็บเก็บแม่ง เอ้ยไหนไหนไหน มาไหมไม่มาโอเค ไปของเราต่อนะฮะ คืบคานนะเพราะเราอยู่คนเดียวนะฮะ ถึงมีอาวุธแต่ก็ ไม่ปลอดภัยรีโหลดกัน ยัดเข้าไป ด้านหลังมีไหม ไกลแล้วโอเค อือหืออยู่กันซะ เยอะเบย ทุบ ตายเรียบร้อยนะฮะ อืมยุ่งนัก โอเค โอ้ยเหี้ยลุ้นชิบหาย ลงแล้วเหรอ เจอแล้ว น่าจะเป็นพวกเรานะจุดสีฟ้า โอเคใช่ด้วย เราได้ยินเสียงปืน นายโอเคนะโลแกนฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอนายซะแล้ว ดีมากไอ้ลูกชาย โอเคหมด ปืนไหนมีดอทมั่งเนี่ยหาดอท นี่ไงมีดอท หาแหลมเลย
Mako's picking us up two clicks from
โอเค
What the hell is that? Either way, let's not make ourselves an easy target.
ปืนพกกระสุนพร้อมโอเค
Let's go.
ไปไปไป ดอทเงี้ยโอเคดอทเงี้ยยังดีดีกว่าไม่มี โดดไป อีอะ
Looks like they're on the way out. Wait for them to clear out.
โอเค ต่อนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคไม่มีอะไรแล้ว
Looks like they're moving out. Head up the stream and stay low.
โอ้ยโอเคไปจากที่นี่แหละ มีไอ้น้ำใช้ให้ใช้ไอ้น้ำเหรอมันจะบังได้เหรอ ไปเลยพ่ออ๋อผมนำมาได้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  พ่อเป็นหัวหน้าทีมนะ เฮ้ย ไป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  ฮึบ
More of them coming back this way. We can hide behind that water.
เอาละพวกมากันอีกแล้ว
Do it.
นี่เราไปซ่อนหลังน้ำตก แล้วก็อย่าขยับล่ะ เห็นพวกมาละ
Stay still and let them pass.
เห็นกูยิงอ่ะ
Don't move.
อย่าขยับ โอเคได้ครับ อือหือแม่งเยอะแม่งเห็นกูใช่ไหม
Come on, gotta keep moving.
เร็ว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  ไปต่อแม่งเสือกเห็นกู แอบไม่เนียนนะฮะ เย้ยฮอมา อุ้ยไอ้เหี้ยเต็มเต็ม ต้องบูใช่ไหมเนี่ย บูก็บูดิกลัวที่ไหนล่ะ ฮะกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนมีอีกไหม ไปต่อเว้ย เร็ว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  รีโหลด ใครปาระเบิดเนี่ยเอามาให้กูมั่งดิอยากปามั่งอ่ะ ยิงมั่วยิงมั่ว หมดไหม ยังไม่หมดได้ยินเสียงปืนอยู่ ไม่ตายอีกเหรอฮะ โอเคไปต่อได้แล้วมั้ง เออหมดแล้ว เอาติดหินโอ้ เอาไงพ่อ
Heli's overhead.
ว้าวว้าวว้าว
Wait at the tree line. Let 'em pass.
โอ้โหกำลังเสริมแม่งมาอีกแล้วเยอะด้วย เฮ้ผมไปกับ อีไลอัส โอเคเซโร่ นั่งไว้จัดไปฮะ ตามตัวติดๆอะ เซโร่ โอ้ยหญ้าสูงจนกูนั่งมองไม่เห็นเลยเหรอ เอาละวิ่งเร็ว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  เราเกือบถึงแล้วเราเกือบถึงแม่น้ำแล้วเฮด โทรเรียกหน่วยเสริมมารับหน่อย มาโก้นี่คือกอสโอ้โหเดี๋ยว มันนั่นอะไรอะ โอ้เหี้ยเอ้ยมัน นั่นนิวเคลียร์ป่ะน่ะ อาโก้ missile ถูกยิงออกไปแล้ว โอ้ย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 วิ่ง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  โอ้ยแม่งเห็นแล้วไปเร็ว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  โอ้ยเต็มเต็มตูดกูเลย เร็วเร็ววิ่ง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  ตาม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 ไว้ให้ติดนะฮะ เย้ยเย้ยโอ้โหโอ้โหเต็มเต็มโอ้โห อือหืออือหือ โอ้โห เต็มเต็มอ่ะ โอ้ โอ้ น้ำตกเราต้องโดด โดด โดดแล้วจ้า โว้ อุ้ย อือหือ โอ้โห ไม่โดดก็โดนยิงตายนะฮะ โดดมีโอกาสรอดนะเพื่อนมาช่วยแล้ว ล่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไลลี่อ่ะ เฮ้ยไลลี่ว่าไง ฮะไอหมาน้อย อ้าว อ๋อนึกว่าจะค้างโอเคครับก็จบ ไปแล้วนะครับสำหรับ mission ที่เก้า แล้วเจอกันใน mission ต่อไปสวัสดีครับ